และท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ครับขออนุญาตในเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนคาดหวังก็คือวัคซีนแหละครับที่จะเข้ามาช่วยป้องกันให้เขาสามารถอยู่กับโควิด สิบเก้า ได้ตอนนี้รัฐบาลอนุมัติงบมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับเมื่อวานนี้นะคะทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้อนุมัติงบกลางให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะคะทั้งหมดเนี่ย สี่พัน ล้านเพื่อใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการโควิดไม่ว่าจะเป็นงบของบุคลากรค่าตอบแทนเสี่ยงภัยนะคะ
อือฮึ
โอ ที ค่าบุคคลผู้เชี่ยวชาญต่างๆค่าใช้สอยวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ภายใต้
ครับ
สี่พันหกร้อย ล้านเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านเนี่ยจัดสรรให้กับเรื่องของการจัดซื้อวัคซีนซีโนแวคที่จะมาจากจีนเนี่ยสองล้านโดสนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็รวมถึงค่าบริหารจัดการค่าตู้เครื่องเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับตู้เย็นที่จะต้องมาแช่วัคซีนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
เรียกว่ามีความพร้อมจัดสรรงบประมาณไปแล้วทีนี้สองล้านโดสก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าชุดแรก สองแสน โดสเนี่ยจะมากุมภาพันธ์ปีนี้ใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ก็มีนาคม แปดแสน โดสแล้วก็เมษายนอีกหนึ่งล้านโดสอันนี้เป็นที่มาจากจากจีนก็คือที่ชื่อว่าซีโนแวค
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เราคุยกันมาหลายครั้งแล้วว่าจะมาจาก แอสตราเซเนกา เนี่ยที่เราจองไปแล้ว ยี่สิบหก ล้านเมื่อ
ครับ
ค่ะ
วานนี้ครม.ก็เห็นชอบแล้วว่าจะสั่งจองเพิ่มอีก สามสิบห้า ล้านโดสนะคะ
อืม
อืม ในส่วนของซีโนแวคเนี่ยนะครับที่จะเข้ามาก็คาดว่าประมาณปลายกุมภาเข็มแรกน่าจะได้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องขอเรียนท่านผู้ชมด้วยว่าแน่นอนว่าชุดแรก
ครับ
สองแสน เนี่ยคือเพื่อประชาชน หนึ่งแสน คนเนี่ยเพราะว่าคนหนึ่ง
หนึ่งแสนคน
ค่ะ
ต้องฉีดสอง สองโดสเนี่ย
สองโดสครับ
อืม
กลุ่มแรกเนี่ยก็คือจะต้องขอให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อนแล้วก็ทางด้านสาธารณสุขด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูงสุดถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้
ครับ
พวกที่กลุ่มคนที่มีโรคโรค
กลุ่มเสี่ยงต่างๆ
เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงต่างๆค่ะแล้วก็ผู้ที่มีอายุ
ครับมีโรคประจำตัว
ถูกต้องค่ะแล้วก็คนที่ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเพราะว่าจากตัวเลขผู้ติดเชื้อเราก็จะเห็นว่าคนที่มีอายุเยอะแล้วก็มีโรคประจำตัวเนี่ยคือคนที่จะมีอาการรุนแรงเมื่อได้รับเชื้อไปเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดสรรเป็นตามกลุ่มๆแต่ว่ารับรองว่าในภาพรวมเนี่ยเป้าหมายของรัฐบาลคือเตรียมไว้เจ็ดสิบล้านโดสเพราะฉะนั้นก็ประมาณ
อือ
สามสิบห้าล้านคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนฟรีด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
สุดท้ายปลายทางเลยครับถ้าจะได้ครบตามที่เป้าหมายของรัฐบาลตั้งไว้เนี่ยมันจะช่วงเวลาไหนท่านรองครับ
ก็น่าจะอีกล็อตใหญ่ๆเนี่ยก็คือ พฤษภาคมไปแล้วเพราะว่า
พฤษภาคม
จาก แอสตราเซเนกา ที่สยามไบโอไซน์ที่เราจะผลิตในในประเทศไทยนะคะ คือตัววัคซีนเนี่ยได้การทำแลบอะไรจากอังกฤษ
ฮะ
แต่ว่ามาผลิตในประเทศไทย ซึ่งข้อดีก็คือเรื่องของการขนส่ง แล้วก็ตัวนี้จาก แอสตราเซเนกา เนี่ยเรียกว่าเก็บในอุณหภูมิที่ไม่ต้องต่ำมาก เพราะฉะนั้นการรักษาดูแลตัวเชื้อวัคซีนเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าของตัวอื่นนะคะ
ครับ
แล้วก็จะทยอยเรื่อยๆ รวมถึงที่สัปดาห์ที่แล้วก็อนุมัติงบให้อีก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเนี่ยนะคะ ให้กับ สถาบันวัคซีนแห่งชาติ อันนี้เพื่อสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาวัคซีนในประเทศไทย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดใหญ่ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าตอนนี้ก็ส่งไปทดสอบที่ที่อังกฤษ และเดี๋ยวจะมาทดสอบในคนก็จะใช้เวลาอีกอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
อืมก็จะได้เห็นเป็นปฏิทินเอาไว้ว่าจะเข้ามาอีกประมาณกันเท่าไหร่ให้ประชาชนตั้งตารอแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจในส่วนของการที่จะนำวัคซีนเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องของวัคซีนนะคะ มีอะไรเพิ่ม